ครับผมกลับมาอีกครั้งแล้วครับผมกับรายการเด็กคอสเข้าครัวนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับผมก็ ครับผมวันนี้เราจะมาทำเมนูที่มีชื่อว่า Coffee jelly นะครับผมเป็นเมนูของ จากอนิเมะเรื่อง saiki หนุ่มพลังจิตอลเวงนะครับผมซึ่งสูตรนี้เรา เราได้สูตรมาจากช่อง TikTok ช่องหนึ่งนะครับชื่อช่องว่า Midnight Bite Food นะครับผมสามารถไปติดตามได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะทิ้ง ลิงก์คลิปลิงก์ช่องเขาไว้ข้างล่างนะครับผมก็ขั้นตอนจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับวู้ฮู้ ตีน ครับผมก็ วัตถุดิบหลักๆจะมีอยู่สามอย่างนะครับผม กาแฟสำเร็จรูปเป็นเอสเปรสโซ่นะครับผมแล้วก็น้ำตาลเจลาตินนะครับผมส่วนสัดส่วน ของวัตถุดิบทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ใต้คลิป ใต้คลิปนะครับผม เราเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำตัวชงกาแฟก่อนนะครับผม กาแฟใช้ปริมาณน้ำน้ำร้อนนะครับผมเพื่อที่ให้ความเข้มข้นของมันนะครับผมอยู่ที่ เก้าสิบ มิลลิลิตร นะครับผม ใครที่ไม่มีถ้วยตวงก็
สองร้อยห้าสิบไม่ใช่เหรอ
เก้าสิบกว่าดิ
อ๋อ
สูตรเดียวกันปะเนี่ย นะผมเพื่อให้ความเข้มข้นของน้องยังอยู่นะครับผมก็ นะครับ เรียบร้อยก็ คนให้ละลายก่อนนะครับผมก็ขั้นตอนแรกอันนี้ โดยส่วนตัวผมเป็นคนชอบทานกาแฟอยู่ในระดับหนึ่งซึ่งพอได้กินกาแฟแล้วมัน ฮึกเหิม แม่
ฮึกเหิมมากไหม
เขาจะมองเราช่องเราเป็นยังไงวะเนี่ย โอเคต่อไปเราก็จะใส่ น้ำตาลทรายนะครับผม หกบ้างไม่หกบ้างก็ นะครับผมสโลแกนของช่องเรานะครับผม ไม่หกไม่ใช่ช่องเรานะครับ ทำแบบไม่หกไม่ใช่ช่องเรา โอนไปเรื่อยๆครับจนมันละลายนะครับ นะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะ แยกน้องไว้ก่อนนะครับ โอเค นี่ยังถือว่าไม่เสร็จดีนะครับ เดี๋ยวเราจะ เตรียมน้ำร้อนนะครับผมสำหรับ หนึ่ง ถ้วยครึ่งนะครับผมหนึ่งถ้วยตวงครึ่งนะครับ หยอดหน่อย นิดนึง นิดหน่อย นะครับผม แล้วก็ อีกครึ่งถ้วยนะครับ ปั๊บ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  ใส่ไป อันนี้ต้องค่อยๆคนละ อันนี้ต้องค่อยๆคนแล้วนะครับผมเพราะว่ามันเริ่มจะปริงแล้ว โอเคครับเมื่อน้ำร้อนเมื่อใส่เรียบร้อยนะครับผมเราก็จะใส่เจลาติน เจลาตินนี่ที่มินมินเนี่ยมันชอบพูดไหม เจลาเต
เจลาโต้
เจลาโต้นั่นไอไอ หวานเย็น ไอติมของเขาอะไอติมเจลาโต้อะ
เจลาโต้ไฟ
เจลาโต้กับเจลาตินมัน อ๋อเวลาที่คนโดดน้ำใช่ไหม
เออเจลาโต้นะ
อันนั้นมันเจลานิโม
เจลาโบไอสัตว์
นะครับผม ที่จริงเรากะว่าเราจะไปถ่ายทำข้างนอกนะครับแต่เนื่องจากว่า ข้างนอกมีการก่อสร้างกันอยู่เสียงมันก็เลยดังเราเลยเรามาถ่ายข้างในบ้าน
และคน และอากาศเย็นด้วย
อ้าวอากาศเย็นซ้ำใช่
ถุงเจลาตินอยู่ไหนอะ
ใช่เรียบร้อยแล้ว
ถุงอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเข้า
นะครับเจลาตินที่เราใช้นะครับผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ลูกค้าก็เข้าเข้าได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะโฆษณายัน อ่าเมื่อเจลาตินละลายแล้วนะครับ เอาไงดี เอาละเกิดปัญหา
หมดหรือยัง
เดี๋ยวเรา จะใส่พิมพ์กันเลยนะครับ เราย้ายมาจากเราย้ายจากถ้วยเป็นเหยือกนะครับผมเพราะว่า มันเทไม่ได้ เอ้ยผิดถ้วย อ่ะโอเคถ้วยนี้อ่ะเดี๋ยวเราใส่ หยอดใส่
อ๋อ
ใส่อีกหน่อยก็ได้นะ
พอแล้ว
มันเหลือ นะครับผมก็นี่
เหลือ
หยอดไป
พอ
หยอดเข้าไป อ่า มีฟองอ่ะ ครับก็เดี๋ยวเรา ฟองหาโอเคเดี๋ยวเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับผมอันนี้ตามสูตรของ พี่ช่อง Midnight Bite Food นะครับผมก็ รอดไม่รอดมาดูกันเย้ ต่อไปก็เป็นส่วนของวิปครีมกันนะครับผมวิปครีมเราใช้นี่ครับ Sun Whip นะครับผมเป็นวิปครีม อ่านผิดโลโก้ เป็นครีมเทียมนะครับผมก็เราจะใช้ตัวนี้ทำตัววิปครีมนะครับผม เดี๋ยวเรามา เริ่มทำกันเลยดีกว่าครับก็เราก็จะทำการเอาน้ำแข็งใส่กะละมังนะครับผมเพื่อที่ว่าจะเป็นตัวฐานที่ทำให้เย็นเจี๊ยบนะครับผมยิ่งการกะละมังเย็นนะครับยิ่งทำให้วิปครีมตีเร็วขึ้นนะครับฟูเร็วนะครับผมก็ แน่นอนมันไม่ได้เข้าไปใน กะละมังที่ตัวปิดวิปครีมนะครับอ๋อเกือบลืม ก่อนที่จะทำวิปครีมนะครับให้เอากะละมังไปแช่ช่องฟิตก่อนนะครับผมสักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้กะละมัง เย็น นะครับผมก็ แน่นอนครับวิปครีมของ Sun Whip นะครับก็ ตัวนี้ผมเคยลอง
ขยับ
ทำกินแล้วนะครับ รสชาติมันก็จะ หอมหวาน ครับอ่ะเห็นไหม
อ่ะ
เห็นไหม
ขยับไปอีกขยับอีก
นะ
อีกขยับมาได้ไหม โอเค
โอเคเราก็เทวิปครีมไปนะครับ อ่ะผมผมผมจะเทหมดเลยเพราะผมจะทำแล้วก็เก็บไปกินเอง กะละมังห้ามมีความมันนะครับผมถ้ามีความมันแน่นอนมันจะไม่ขึ้นฟูนะครับ ใครที่บ้านไม่มีเครื่องตีนะครับผมเครื่องตีมือ hand mixer นะครับก็ให้ ใช้ตะกร้อมือตีนะครับแต่จะใช้เวลา นานนิดนึงนะครับผมในการ อย่างนี้นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวตอนแรกเราจะใช้ ความเร็วต่ำก่อนนะครับ อ่าเมื่อตีได้ประมาณนี้นะครับเราก็ปรับเป็นความเร็วสูงสุดเลย นะครับใช้เวลาตีประมาณ แปดถึงสิบนาทีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอครบเวลาแล้วจะเป็นยังไง เจอกัน นะครับแค่เรามาดูกัน ยอดต้องตั้งอย่างนี้ครับต้องตั้งเป็น ยอดอย่างนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยว ตอนนี้เยลลี่ยังไม่เซ็ตตัวเดี๋ยวเราจะ แรปห่อมันเก็บไว้ก่อนนะครับผมก็ เดี๋ยวรอ สักพัก นะครับผม เดี๋ยว เยลลี่เซ็ตตัวแล้วเรามาดูกันนะครับ ไป ให้เย็นแล้วนี่น้องจะยังอีเลย นี่จะมีความรู้สึกดึงๆนะครับผมเดี๋ยวเราก็เอามาแช่น้ำอุ่นนะครับเพื่อที่ให้ น้องออกจากพิมพ์ได้โดยไวนะครับผมก็
เออ
มองไม่ออก มองไม่ออก ทำไมเขาทำมันทำง่ายวะ รู้สึกเขาทำง่ายกันจัง แบบน้องแป๊บเดียวออกแป๊บเดียวออก
ไม่ใช่แล้วเหรอ
น้ำไม่ค่อยร้อนอ่ะ น้ำมันไม่ค่อยอุ่นเนาะ เดี๋ยวเราลองถ้วยแรกก่อนเลย ออกไม่ออก ก็ ลุ้นดู
ออก ออก ไม่ออก
เราใส่น้ำไม่ร้อนพอ เอาไหม รอบนะครับรอบนี้น้ำ อ่า ไม่ออกให้มันรู้ไป เดี๋ยวแช่ไว้สักพักนะครับ
ยายโจ
โอเคน่าจะได้ละ ความรู้สึกว่าความชิบหายมาเยือน หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม โอ้โห
อาจจะแช่นานเกินไป แต่ก็ น้องก็ดูน่ารัก นี่เห็นไหมน้องดูน่ารัก
อืม
เดี๋ยวเรามาลอง อีกถ้วยนี้กว่าอาจจะ เอาออกเอาออกเอาออกช้าเกินไป น้องเลยละลายไปเยอะ
เฮ้ยแบตจะหมด อ๋อถอดปลั๊กออกดิ แบตจะหมด
น่าจะได้ละ ตัวที่สองหนึ่งสองสาม เออน้ำไม่ออก
อืม
ช้อนกิน แต่มันก็ ไม่อยากล้มอันที่สามเลย อันนี้ตัวถ่ายด้วยนะ โอ้ ถ้าตัวถ่ายยังออกมาไม่ไม่สวยกว่าสองตัวนี้นี่จะไม่รู้จะว่าไงแล้วเนาะ โอเค จังหวะนี้ น่าจะได้ละ โอเค อ่า กินพร้อมกันนะครับ หนึ่ง
อืม
สอง
สาม อืม
พอละพอละ
อ๋อ
ทำไมมัน
ทำไมมันแค่นั้นวะ
เออ จานจานเราใหญ่ไป จานเราใหญ่ไป
อ๋อจานเราใหญ่ไป
ที่จริงถ้าถ้าไปดูในอนิเมะนะครับในเรื่อง saiki นะครับเขาจะใส่เป็นถ้วยที่เราเราเคยเห็นในร้าน ร้าน ไอศครีมอะครับที่มันจะเป็นเหมือน แบบเหมือนเป็นแก้วอะแล้วจับด้านล่างเป็นแก้วแต่บานข้างล่างข้างบนเนี่ยไม่รู้จะเรียกยังไงให้ ให้คนเข้าใจกันก็คือมันเป็นถ้วยไอติมอะ ถ้วยไอติมที่เรากินตามร้าน ร้านไอไอติมดังๆอะครับเนาะเราก็ โอเคเดี๋ยวเราจะมา ในส่วนของ แต่คลิปนี้ออกไป เด็กจะเคารพกูไหมเนี่ย
ไม่เวลา
ไม่เหลือความเป็น คนสายโฉด ไม่ไหว ไม่กินกับอันนี้ได้ไหม กิน กินเปล่าๆได้ไหม โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเรา งานนี้บอกได้คำเดียวต้องใช้สมาธิขั้นสูงนะครับ
เลอะหมดแล้ว
หึ
เลอะหมดแล้ว
อะไรเลอะ
ข้างๆ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยสวยอ่ะ
เรียนอาหารมาสองปีมันก็ต้องมี ข้อมูลอะไรดีๆมาบ้าง ได้ skill อะไรมาบ้างแหละ ไม่ใช่เรียนสองปีแล้วไม่ได้อะไรเลย
แต่ไม่เท่ากันนะเธอ
ฮะ
ไม่เท่ากัน
อืม ช่องสโลแกนช่องเราไม่เน้นสวยเน้นอร่อยครับ
อืมสวยไปดูคนเลยสวยมาก
นี่โอเคเดี๋ยวก่อนตกแต่งเราก็ เช็ด รอบๆนะครับผมที่มันเป็น นะครับสามารถ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาทำอีกอันดีกว่า เอาอันนี้ อันนี้คืออันที่เฟลนะครับเนื่องจาก แช่น้ำร้อนนานเกินไป
มันเกี่ยวด้วยเหรอ
เกี่ยวเกี่ยวดิมันเหมือน เจลาตินมันถ้าถ้าเย็นมันเซตแต่ถ้าไม่เย็นมันจะคลาย
แล้วถ้าเกิดแช่นานกว่านี้อ่ะ
แข็ง น้องก็จะเหมือนอยู่ใน น้องก็จะเหมือนไอเหมือนใน ถ้าดูใน ถ้าเราดูใน ช่องมิดของพี่ Midnight นะครับผมพี่เจ้าของช่อง TikTok Midnight Bite Food นะครับเขาจะใช้เขาจะใช้กาแฟที่เขาใช้เขาใช้กาแฟ บดสดแบบกาแฟสดเลยครับ แต่ด้วยความที่ว่าเราไม่มีเครื่องทำ ไอ้ตัวนี้เราก็ใช้ กาแฟซอง แบบ ง่ายๆ นะครับ อืมเรียบร้อยครับโอ้ดู นี่ขนาดแค่ขยับโต๊ะนิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ย เด้งเป็นอะไรเลย โอเคครับ วิปครีมผมว่าหวานมัน เดี๋ยวเรามาชิมตัวกาแฟดีกว่าเดี๋ยว ขอช้อนหน่อยครับผม โอเค นะครับ เดี๋ยวเราลองกินก่อน
อะไร
พูดตรงๆได้ไหม หวาน
ไหน
มันมันไม่ได้ ขม คือมันเป็นความขมของกาแฟ แต่ ความขมอ่ะมันมัน drop ไปเพราะว่า มันเจอวิปครีม เดี๋ยว ผมผมมีความรู้สึกว่า วิปครีมอาจจะดูน้อย <laughs> โอเคครับสำหรับเมนูนี้ผมว่าถ้าเต็มสิบผมให้แค่ เจ็ดเพราะว่ากาแฟอาจจะเข้มข้นเกินเราอาจจะใช้กาแฟที่มันเข้มข้นเกินมันเลยแบบ กินทีเดียวตื่นเลยมันเป็นเมนูที่แบบว่าเหมือนเหมือนคนที่เพิ่ง งัวเงียหรือง่วงแต่อยากกินของหวานไม่อยากกินกาแฟธรรมดานะครับก็ ซัดเลย แต่สำหรับผมนะ กินธรรมดามันไม่ใช่มันไม่ใช่ช่องเด็กคอสครับ
โอ้
กินให้เด็กมันดู สักพักนะครับ ตอนเนี้ยนิ้วมีความรู้สึกนิ้วเริ่มหายไปทีละนิ้วแล้วครับ
<laughs>
อ๋อ อินซูลินอยู่ไหนบอกฉันที
มันนุ่มละลายในปากอ่ะโอ้โหโห กี่แคลวะนะ ไม่ต้องกินข้าวแล้วมั้ง
ไม่รู้ว่าคือใคร แต่รู้แค่ว่า หมอขออินซูลิน อินซูลิน ก็ถือว่าเป็นเมนูที่ ผมว่า
ทำ
ถ้ามันมันน่าจะเข้มข้นได้กว่านี้ถ้าทำเป็นกาแฟสด ถ้าใครที่แบบ บ้านที่บ้านชอบกินกาแฟสดแบบ กาแฟบดเองชงเองเนี่ยผมว่ามันจะโอเคเลย แต่อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้กาแฟสำเร็จรูปก็เลย มีความของอาจจะมีในส่วนของพวกครีมเทียมผสมน้ำตาลผสมมาหน่อยอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า อันเนี้ย ถ้าถ้าในมุมมองของผมนะผมมองผมมองว่าอันเนี้ยโอเคละ นะแต่ผมได้ช่องของพี่พี่ Midnight Midnight by Food นะครับที่เขาทำกับแฟนเขานะครับผมว่า ถ้าแบบนั้นอ่ะมันจะหอมกาแฟหอมอะไรด้วยแต่อันนี้คือกินกาแฟมันยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ก็เต็มสิบก็อย่างว่าครับเต็มสิบให้เจ็ดเพราะว่ามัน กลิ่นกาแฟมันยังไม่ออกเท่าไหร่แต่ผมว่า อันเนี้ย ถ้าสำหรับคนที่แบบ ไม่ชอบกินกาแฟร้อนไม่ชอบกินกาแฟแบบน้ำเนี่ยผมว่าอันนี้มันเป็นเมนูดีเลยถ้าเกิดมีร้านคาเฟ่ไหนที่แบบ เขาเขาเขาอยาก ทำขายนะผมว่าทำขายแล้วผมว่าน่าจะเป็นจุดสนใจได้เลย ครับผมก็เอาละครับผมก็ขอจบในเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเรานะครับถ้าอยากติดตามคลิปใหม่คลิปใหม่ๆของเรานะครับผมก็กดที่กระดิ่งได้เลย นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไร กดติดตามได้นะครับผมหรือถ้าใครอยากให้เราทำเมนูไหนจากเรื่องอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม See you.